ต้องถามดร.อภิสิทธิ์ค่ะ สิ่งที่ประธานเกรียงไกรได้บอกความต้องการมารวมทั้งราคาที่ยุติธรรมด้วย ตรงนี้ธุรกิจประกันภัยจะไปตอบโจทย์ได้มากน้อยเพียงใดคะเชิญค่ะ
ครับ จริงๆแล้วถือว่า concern ของท่านเกรียงไกรเนี่ยนะครับสอดคล้องกับแนวทางของอุตสาหกรรมประกันภัย ที่จะต้องตอบโจทย์ความ เป็น next normal อยู่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับว่า ทุกวันนี้เนี่ยนะครับท่านบอกอยู่แล้วชัดเจนมากนะฮะ mass product ไม่สามารถสร้างประโยชน์ได้แล้วครับ เพราะอะไรฮะเพราะทุกคนมีความต้องการที่จำเพาะ นโยบายของการพัฒนาระบบประกันภัย หรือพัฒนาความคุ้มครอง ทุกวันนี้เราเรียกว่าเป็นการพัฒนาในเชิงของ personalization ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะบุคคล เพราะอะไร เพราะว่าท่านเลขาก็บอกอยู่แล้วว่าทุกวันนี้เรื่องของ digital lifestyle เนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะ track พฤติกรรมที่เป็นความต้องการเฉพาะบุคคลได้ เรารู้ว่าคนคนนี้เนี่ยนะฮะ ใช้ชีวิตอยู่ในสถานที่ใดบ้าง เพราะว่าระบบโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะฮะมันสามารถที่จะ track location ได้ เราทราบว่า คนคนนี้แม้ว่ายังไม่เป็นลูกค้าของเรา แต่มีโอกาสจะเป็นลูกค้าของเราในอนาคต เป็นเพศหญิง ไปโรงพยาบาลคือระดับโรงพยาบาลสเกลนี้ ไปส่ง ลูกที่โรงเรียนอนุบาล เราเริ่มรู้แล้วนะฮะว่า เอ๊ะ แสดงว่า spending pattern ของเขาเนี่ยมีความสามารถในการจ่ายเงินระดับไหน เพราะไปช้อปปิ้งห้างระดับนี้ ไปโรงพยาบาลระดับนี้ ไปรับลูกในระดับโรงเรียนอนุบาลแสดงว่ายังมีลูกเล็กอยู่ การ track อย่างนี้ครับ ในระบบประกันภัยนะฮะระบบที่เป็น InsurTech เราสามารถบอกได้ว่า เราทำ predictive model ได้อย่างไรบ้าง เป็นการพยากรณ์ความต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในสมัยก่อนนะฮะเรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเราส่งหว่านไปหมดเลยฮะส่งไปทางเมล response หรือ conversion rate เนี่ย0.001%เอง และเป็นต้นทุนมหาศาล แต่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับเป็น SMS แล้วส่งกลับไปปรากฏว่า conversion rate จะสูงมาก เพราะว่าเป็นความต้องการที่สอดคล้องแล้วตรง เนื่องจากว่าเราได้มีการวิเคราะห์ความต้องการเฉพาะบุคคลไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่า next normal เนี่ยฮะประกันภัยจะเข้าไปรองรับในหลายภาคส่วน ผมย้อนกลับไปในเรื่องของประกันสุขภาพสักนิดหนึ่งว่า ตอนนี้เนี่ยนะฮะเราพูดถึงประกันสุขภาพคุ้มครองสุขภาพทุกอย่างเลยเนี่ยนะฮะความเป็น next normal ที่จะต้อง concern แล้วกำลังคิดว่าจะต้องนำเสนอท่านเลขา เพื่อขยายความคุ้มครองก็คือความคุ้มครองเกี่ยวกับโรคทางจิตครับ หรือ mental health ฮะ กรมธรรม์สุขภาพทั่วไปไม่ได้รับความคุ้มครองนะครับ ถ้าเราดูจากข่าวนะฮะทุกวันนี้เนี่ยนะครับมีผู้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยมากเหลือเกิน แล้วมีโอกาสที่จะสูญเสียชีวิตจากภาวะของโรคซึมเศร้า กรมธรรม์ประกันสุขภาพในอนาคตจำเป็นต้องขยายไปถึง แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ตามมา ในระบบประกันภัยเมื่อเรามีความคุ้มครอง เราพยายามที่จะบริหารจัดการเพื่อให้ความเสี่ยงเนี่ยลดลง สิ่งที่จะต้องทำเป็นประโยชน์ต่อสังคม ก็จะมีศูนย์ในการให้บริการ คำปรึกษาทางจิตด้วย อาจจะเป็นนักจิตวิทยาอาจจะเป็นจิตแพทย์ เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งเหล่านี้ฮะมันเป็นเรื่องของความสอดคล้องกันในการรองรับความเสี่ยงใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันก็เป็นการช่วยเหลือสังคม เพื่อบรรเทาภาวะของการเจ็บป่วยทางจิตอย่างนี้ การวิจัยบอกขึ้นเลยนะครับว่า Hybrid Working หรือการทำงาน Work from Home เนี่ยนะฮะเวลาที่ทำงานอยู่ที่บ้านตลอดเวลาความเครียดสูงขึ้นนะครับ หลายคนมีความรู้สึกว่าเออดีเหมือนกันไม่ต้องเปลืองไม่ต้องเดินทางไม่ต้องอะไร แต่อย่าลืมนะครับว่าทุกครอบครัวมีปัญหาครอบครัวเป็นพื้นฐานอยู่ แล้วเมื่อชีวิตเนี่ยนะครับในอดีตออกจากบ้านไปทำงาน เราได้เปลี่ยนบรรยากาศ เราได้เจอเพื่อน เราได้เจอสถานที่ทำงาน ความเครียดบางส่วนมันหายไป มัน subside ไป แต่ถ้าสมมติ work from home เจอหน้าครอบครัวปัญหาครอบครัว ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านอีกเพื่อทำงานตลอดวัน เข้านอน เพราะฉะนั้นชีวิตมันไม่ถูกเปลี่ยนบรรยากาศ จะเห็นได้ว่าอัตราการหย่าร้างสูงขึ้นมาก อันนี้เป็นการวิจัยในหลายประเทศนะครับ เพราะสถานการณ์โควิดทำให้ต้อง work from home อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นมัน lead ไปสู่ สิ่งที่เรียกว่าเป็น new emerging circumstance หลายอย่างที่ประกันภัยจะต้องเข้าไปตอบโจทย์ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพอย่างที่เรียนไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงทางด้านไซเบอร์นะฮะข้อมูลต่างๆที่ ทำงานอยู่นะครับ Remote Access Hacker เกิดขึ้น ออนไลน์แพลตฟอร์ม พวกนี้สามารถดีไซน์เป็นความคุ้มครองในเชิงของการประกันภัย เพื่อปกป้องอาชญากรรมทางไซเบอร์ได้ทั้งสิ้น อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่อยากจะเรียนให้กับ ทุกท่านได้ทราบ ก็คือเรื่องของ การประกันภัยที่เกี่ยวข้องกับ การหยุดชะงักทางธุรกิจฮะ พอดีผมคิดว่าเวลาจะเหลือน้อยก็จะขอให้กระชับขึ้นนะครับ เราพูดถึงการประกันภัยธุรกิจหยุดชะงัก แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองข้ามไปแล้วตอนนี้เนี่ยนะถือว่ามีความวิกฤตสูงก็คือการประกันภัยที่เรียกว่า contingency business interruption เคสตัวอย่างเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง ที่ประเทศญี่ปุ่น โรงงานโตโยต้า ต้องหยุดการผลิต โรงงานทั้ง 14 แห่งในประเทศญี่ปุ่นของโตโยต้าหยุดการผลิตเป็นระยะเวลานานพอสมควรเหตุผลคืออะไร เหตุผลคือโคจิมะอินดัสทรีที่เป็นคนผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์ประกอบยานยนต์ให้กับโรงงานโตโยต้า ถูกมัลแวร์ แล้วทำให้กระบวนการผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ไม่สามารถผลิตได้ Supply chain block ทันทีฮะพอเกิดปัญหา supply chain บริษัทแม่ในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับคือ Toyota 14 แห่งทั่วประเทศต้องหยุดการผลิต อันนี้คือ contingency business interruption หลายคนมานั่งคิดว่าเราควรจะซื้อการหยุดชะงักธุรกิจ เนื่องมาจากความเสียหายเฉพาะตัวเรา แต่ลืมไปว่ามันมี supply chain เมื่อเขาหยุดชะงัก แล้วโลกทุกวันนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยตัวของเราคนเดียว สายสัมพันธ์ในทางธุรกิจมีความเชื่อมโยงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะมุ่งเน้นแล้วก็คิดว่าประกันภัยสามารถเข้ามารองรับความเสี่ยงต่างๆ ได้ เพื่อให้อะไรเพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยนะครับสามารถที่จะก้าวเข้าสู่ความเป็น Next Normal ได้อย่างสมบูรณ์แล้วอย่างยั่งยืนครับ